สวัสดีค่ะเฮียโร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ด
สวัสดีครับ
เฮียโรสค่ะวันนี้มี Hot Sound อะไรมาให้เราได้รู้จักกันอีกคะ
ครับ วันนี้ก็จะมี Power Amp ระดับ Super High End
อื
อีกแล้ว
นะครับ
ม
ครับ
กับแบรนด์ Mercury
ใช่ครับ
super high-end ยังไงอะคะเฮีย
ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น flagship ของ แบรนด์ Mercury ตอนนี้เลย เพราะว่าเป็นแอมป์ตัวล่าสุดที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์นักเล่น Audiophile เป็นหลัก คือเป็นแอมป์ระดับที่ว่าอยู่ในคลาสระดับ top ๆเลย
อื
นะครับ
ม
ทำมา
คือสำหรับแผ่นไฟล์ audio นี่รับรองว่ากลั่นกรองออกมาได้แบบว่าสุดยอด
ครับต้องอธิบายว่าอย่างนี้คือตัวนี้ข้างในเนี่ยเป็นอุปกรณ์ระดับคัดเกรดทั้งหมดที่ ในระดับแอมป์ทั่วไปตอนนี้ไม่มีใครเขาทำกันอย่างนี้
อืม
เพราะว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้แพงมากๆทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือให้กำลังวัตต์เนี่ยค่อนข้างจะสูงมาก เพราะวัตต์เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ130วัตต์คูณ4เพราะตัวนี้เป็นแอมป์4
อืม
Channel แล้วพอบิด
อืม
mono ขับ sub เนี่ยมันได้ถึง600วัตต์
อืม
ต่อ2 Channel นะครับ
ค่ะรุ่นนี้นี่ชื่อรุ่นอะไรนะคะเฮีย
ตัวนี้คือ Mercury นะครับอยู่ใน Line Up Crystal Series รุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น
เอ่ย
K4S
อืม
นะครับ K4S
เฮียพูดมาสักขนาดนี้แล้วค่ะที่บอกว่าข้างในอุปกรณ์นี่คัดเกรดมาอย่างดีเลยอยากเห็นแล้วค่ะเฮียมีอะไรบ้างเอ่ย
อืม
ครับ
ดูได้ไหมเอ่ย
มาดูข้างในกันเลยดีกว่า
นี่ให้ดูนะครับตัวนี้
วัสดุภายนอกก่อนดีกว่าไหม
อ่ะ
ก็คือเป็น Heat Sink ที่ ทำมาดีไซน์อย่างหรูหราแล้วก็ทำเป็นสีเขาเรียกว่า Champagne Gold นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ดูแล้วของเนี่ยมีมูลค่าสูง
อ
นะครับเพราะ
อืม
ืม
แอมป์ตัวนี้ราคาก็เกือบแสน
อืม
นะครับแล้วก็ดูด้านหลังนะครับ
แผงระบายความร้อนก็เต็ม
ตัวนี้นะครับ ดูได้เลยครับตัวนี้เขามีความตั้งใจ PCB เนี่ยเป็นระดับเขาเรียกว่า 4 layer
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ 4 layer ซึ่งจะเป็นแอมป์ระดับเขาเรียก top เท่านั้นที่ใช้กัน
อืม
นะครับแล้วก็ภาคจ่ายไฟแยกอิสระซ้ายขวาเหมือนกับเป็นแอมป์2 Channel 2 ตัวเลย
สองชุดแยกกันเลยอิสระใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วที่ไฮไลท์ของมันนะครับผมให้ดูสัก3อย่าง
อ่ะค่ะ
อย่างแรกคือตัว MOSFET ของมันเนี่ยที่อยู่เนี้ยเป็น Sanken ทั้งหมด เป็นแบรนด์ยี่ห้อ Sanken นะครับต้อง
MOSFET จะอยู่บริเวณ
อ๋อ
เปิดฝามาดูจะอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ ซ่อนอยู่ในนี้ใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ครับแล้วก็ตัว C เนี่ยฮะใช้ของ Rubicon
อื
อืม
ม
นะครับ แล้วที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับคือแอมเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นแอมระดับที่ว่าเป็นนัก modify เขาใส่กันตัวอุปกรณ์ระดับนี้นะครับแต่ในนี้มันมาด้วยกันเลยมาในแอมเลยครับคือเห็นไหมฮะ capacitor ตัวนี้ครับเป็น
ตัวนี้
M-Cab สีดำ ซึ่งถ้าแอมทั่วไปเต็มที่คุณจะเห็นเป็นแค่ตัวรุ่นปกติสีขาวนะครับมันอยู่ในระดับ
อืมนี่
production นะ
ค่ะ
อ๋อนี่
ครับ แต่นี้มาให้มาแบบพิเศษเลยครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยต่อตัวนี้ก็หลายพันบาทแล้ว
อ
โอ
นะครั้บ
ืม
capacitor ตัวนี้นี่คือเขามีความพิเศษยังไงอะคะ
คือเขาจะให้เสียงที่ มีความแม่นยำขึ้น แล้วก็ให้เสียงที่มีความนุ่มนวลละมุนละไมมากขึ้นนะครับ คือทำให้เขาเรียกว่าเครื่องดนตรีที่ออกมาเนี่ย มีลูกอารมณ์ ฟังแล้วได้อารมณ์มากขึ้น
อืม
นะครับ
หุยมีแต่ตัว top top ทั้งนั้นเลย ถ้าอย่างนี้หนูอยากรู้ราคาแล้วล่ะค่ะเฮีย
ครับราคาตอนนี้ต้องอธิบายว่าเป็นราคาตั้งขาย
อืม
ซึ่งถ้าดูเห็นอุปกรณ์สิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นแอมหลายๆแบรนด์เนี่ย
ค่ะ
ตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องมีทะลุแสน up นะครับ แต่ตัวนี้เขาเซ็ตราคาไว้อยู่ที่
อืม
89,000 บาท
อ๋อ
นะครับ
เทียบกับคุณภาพนี่รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาราคาถูกด้วยซ้ำ
เกินราคาแน่นอน
เกินราคาอืม
ใช่ครับ
แล้วหนูถ้าเกิดคุณผู้ชมล่ะคะอยากสนใจมาฟัง
ครับ
สามารถมาฟังได้ที่ไหนคะ
มาฟังได้ที่ Mirage Audio ครับที่
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็อย่างที่เรามาถ่ายนี้ก็กำลังเป็นเขาเรียกว่า
อ่ะ เป็น ออฟฟิศใหม่
ออฟฟิศนะโชว์รูม
โชว์รูมเลยแหละหนูเรียกว่าโชว์รูมเพราะว่าใหญ่มาก
เออเออใช่ใช่ใช่เพราะใหญ่อลังการมากค่ะคุณผู้ชม
อีกหน่อยมาฟังได้ที่นี่ครับ
อื
สวยมากค่ะคุณผู้ชม
ม
ครับ
สะดุดตาแน่นอน
ครับ
อยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ค่ะ
ศรีนครินทร์ครับ
ก็เลยร้านเก่ามา
นิดเดียวเอง
นิดเดียว
เดียวค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียโรจน์มากเลยค่ะที่วันนี้เอาแอมระดับแบบ high-end ขนาดนี้มาให้เราได้ชมกัน
อืม
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะเฮียโร
ค่
จน์
ขอบคุณมากครับ
ะ แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะพักแป๊บนึงค่ะเบรกหน้ารออยู่ค่ะ